ความฝันเลขเลขเศียร
อ่า
ฟังคักๆ
พระ
โอ
เป็นเลขเศียรพระพ่อจ่อยว่าต้องถือตัวหนึงในหัน
้ โอ้
อ๋อ
มีตัวหนึ่งอยู่ในนี่แมันบ่พอ
แมนต้องถือให้ได้ตัวหนึง
อ๋อ
เนี่ย
ในหัน
เออ
แน่นๆตัวหนึง
เออ
อืม
อ่า
สุดอัดหนักอยู่นี่หั่นล่ะติ
โอ้
แมนกันเว้าหลายเจ้ามือก็ได้ยิน
เออ
เออ
โอ้โอ้โอ้
เจ้ามือก็จะว่าไว้
เออ
เรียกว่าจ้อยคืนเบิดต้นเนี่ย
เออ
เออ
เอ้ยคืนเบิดเจ้าก็บ่ได้เงินนี่
คือจังว่า
เออ
นาเจ้าสิได้เงินข่อยหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยครับ
เออ
เออ
เจ้าบ่ได้จักบาทครับซ้ำมานำพ่อจ่อยไปตีเจ้าอีกได้
เออ
เออ
เงินมาอีกครับ
เออ
โอ
เออ้
ข่อยบอกเจ้าแล้ว
เออ
เออ
เจ้าจะบ่เสีย
เออ
เออ
จังบ่วะดิ
จังบ่
เออ
อืม
พ่อจ่อยก็เป็นเลขออกสิบเจ็ดอีหลีเป็นบ้าอีหลีครับ
เออ
อ่าเออ
เป็นบ้าอีหลี
เออป๊าดตัวพี่น้อง
ส้มแม่ห้างนั่งใหม่เฝ้าไปซื้อไว้ครับเห็น
เออ เออแม่ห้างนางใหม่อีกแล้ว
เออ
ลอตเตอรี่
ชุดแม่ห้างนางใหม่บ่ดิ
โอ้
อ่าเห็นลอตเตอรี่ไปเอาเอามาไว้
พ่อ เออ
เออ
เก้าห้าเก้า
โอ
อืม
ไปเอามาไว้เห็นที่ใส่เอารถเอาพุละใบอย่าเอา
้
บ่ต้องลังเล
หลาย
เออ
เอาพุละใบเท่านั้นเอาหกล้านก็พอแล้ว
โอ
อื
อ่า
้
ม
อืมเอาหกล้านก็พออย่าไปว่า
อืม
เอาสามสิบล้านสี่สิบล้านคือเพิ่นเถาะ
อ่ะ
เออ
บุญวาสนาเฮาบ่มีบ่ถึง
อ
เออ
บุญวาสนาเฮาซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นครับ
ื ม อืม
เพราะว่าบ่คันว่าผู้ใดก็ซื้อเลขถือปัดนี่คนในประเทศไทยนี่บ่เฮ็ดอีหยังครับนอนแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกท่อนครับ
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
นอนขาขึ้นห้างไว้ถ้าเอาเลยครับ
นอนหาเอาท่าน เออ
โอ
บ่ต้องไปทำการทำงานนี่หยังครับ
้ อ่ะ
เออ
ยากครับคนร้อยคนนี่สิถืออยู่บ่เกินสองคนครับ
อืม
เออ
อืม
ซื้อเลขก็สันเจ้ามือเขาบ่ได้อยู่ยงคงกับพันหรอก
อืม
เอ
ครับ
เออ
อ
พ่อจ้อยสิบอกหนึ่งก็ไว้จะซื้อกับเขาวกับน้ำกินน้ำ
เออ
อืม
คือมีห้าร้อยซื้อสองร้อย
อ่ะ
เออ
เอาไว้สามร้อย
อ่า
อืม
มีหกร้อยซื้อสองร้อย
เออ
อ่า
ก็คือเขาเอาไว้สี่ร้อย
เออ
อืม
เด้อซุ่มแม่ห้างนั่งบ่ายซุ่มยากยากน้ำลูกน้ำหลานเลยจ้อยและตนครับ
เออ เออฟังไว้ฟังไว้
ไม่ห่างนางบายเจ้
เออไม่ห่างนางไม้เดี๋ยวฟังไว้เลย
แมน
เออ
คันผู้ใดบ่มีลีก็มาหาพ่อจ้อยครับ
มาหาพ่อจ้อยได้
โอ
เออ
อีกแล้วบ่แม่ห้างนางใหม่นี่
้
แมนครับเพราะว่าเงินพ่อจ้อยบ่อึดครับ
โอ
จักเสียวไปเฮ็ดหยัง้กะ
เออ
กะเสียวไว้ใส่แม่ห้างนั่งไม้นี่ล่ะ
เออ ดูแลดูแล
เออ
กะสิเอาให้แม่ห้างน้อยแม่ห้างกลางแม่ห้างสุดๆไปแม่ห้างเจ็ดสิบแปดสิบแม่ไม้ครับ
เออ เออ เออ
เออ
โอ
คือ้มาหาพ่อจ้อยนี่ต้องให้ย่างให้ดีเด้อ
เออ
เออ
คันมันบ่คันมันบ่บันคันมันบ่แข็งแรงอย่ามาครับ
เออ โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้
อ่าเพราะว่าหนึ่งยันลมยันเท้าพ่อจ้อย
โอ้
เออเออขี้หินไหล
เออ
หินหลายครับ
เออ
โอ้
พ่อจ้อยเว้าเล่นเด้อพ่อจ้อยเว้าเล่นเว้าหัวครับ
เออ แต่ว่า
ให้มีการคนนี่คันบ่หัวมือหนึงนี่คนผู้นั้นสิความเครียดสิหลาย
เออ เออ
อืมเท่าลงไปอีก
ความดันก็สิขึ้นเบาหวานก็สิขึ้น
เออ
อืม
ขึ้นเบิดกูแนวครับ
มีแต่แนวถามหาบ่พ่อ
แม่น
แต่ว่าเก้าหาเก้านี่หาไว้เลย
หาไปเลยครับ
ของแท้มันบ่พอ
แม่นครับแม่น
อืม
เออ
พ่อจ้อยก็คิดว่ามันสิออกตัวนี้ครับครับ
โอ
เออ
้
ตัวเดียวนี่ละ
โอ
อ่า
แต่ว่ามันสิคือความคิดพ่อจ่อยบ่เท่านั้น
้
อ่า
ให้ระวังห้าแปด
เออ
โอ
โอ้โธ
้
อืม
อืม
คันมันออกอีหลีคันมันสิออกอีหลีมันสิเป็นสองตัวนี้เท่านี้
โอ
โอ
้
มันก็ออกแต่ตัวเก่านี่ละ
้
เออ
อืม
มันบ่ออกตัวใหม่ดอก
โอ้มันที่กินจ่อๆนี่ละ
เห็นจักเทียบ่เลขออกตัวใหม่
อืม
เออ
บ่มีจักเทีย
เออ
เออ
อืม
อ่า
บ่มีจักเทีย
อืม
ตัวพี่น้องเอ้ย
ออกเจ็ดแปดกับเจ็ดแปดอยู่หั่นออกเก้าแปดกับเก้าแปดอยู่หั่น
อ่า
เออ
เออ
ออกหาซ้อน
ซ้ำกันอยู่หั่น
หาซ้อน
เออ
ออกห้าสองห้าสองอยู่หั่น
เออ
เออ
ออกสองสองก็ออกสองสองอยู่หั่นเจ็ดสองสองอยู่หั่น
โอ้
เออ
เออ
ก็อยู่ศาสตร์นั่น
โอ
เออ
พ่อจ่อย้บ่เคยเห็นมันไปตายใส่จักเทีย
เออ
มันวนเวียนแต่อยู่หมู่เก่านี่
อืม
แต่กี้ขูดเอาน้ำโลกกไม่กกไหลก็ได้เลข
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ผีมาบอกผีก็ย่าน
เออ
ผีย่านผู้ออกเลข
เออ
โอ
เออ
เออ้
โอ
ปาดโทษ
้
บ่ได้
ปาดโทษ
อืม
บ่ได้
อ่า
บอกคักไปได้เฮาเห็นคักไปได้ก็บ่มีครับบ่มี
เออ
อ่า
จักโตฮะลังเทีย
อืม
ฮะลังเทียปล่อยออกไปก็ปล่อยมันก้นกันไล่ๆครับเป็นร้อยสองร้อยคนก็ปล่อยตัวเดียวครับเขาเตะตัดขานี่ปากคาบขี้ดิน
อ่า อ่า
โอ้อืม
ครับพี่
เออ
เออ
ปากคาบขี้ดินบัดชนครับซุ่มบอก
โอ้
เออ
เลขครับ
อ่า
เออ
เขาเตะตัดขาอีหลีนี่ไปปล่อยแล้วกัน
เออ
เออ
คนร้อยคนนี่ปล่อยร้อยตัวเอาผู้ใดสิผู้ใดสิดวงดีกว่ากัน
อ่า อ่า
อืม
ต้องปล่อยไปจังซั่น
เออ
อ
อันนี้ปล่อยออกไปแล้วโอ้ยเก้าห้าเก้าน้ำกันนี่โอ้ยเขาเตะตัดขา
ืม
เออ
ลงมันบ่
อ่า
ลงอาญะ
เออ
นอกพร้อม
โอ้
เออ
ขวด
กรรมการนัก
เอาขวดเดียวเลย
ขวดเดียว
เออ
เออกองอากเนี่ย
เอากดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อ
เออ
อืม
อ่า
ทั้งซ่องสอสวัยผ้ารวยแล้วก็มหาเฮงครับ
ครับผม
เออ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยผู้ใดไปน้ำพ่อจ่อยครับให้
อ่า
เออ
เฮงเฮงในงวดแรกงวดนี้ผู้ใดสิร่ำสิรวย
อ่า
อืม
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 ขอให้เลขพ่อจ่อยเขาเทวบุตรเทวดาแม่นั่งธรณีคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ขอให้เลขพ่อจ่อยเขาเก้าห้าเก้าครับ
อืม
โอ
อืม้
สามตัวนี้เข่งๆเลย
สามตัวได้เลย
แม่นครับพ่อจ่อยถือซ้ำนี่พ่อจ่อยบ่ได้ไปถือหลายครับ
อืม
อืม
ถือแม่นั่งธรณีถือถือเทวบุตรเทวดาและคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณ
อืม
อืม
ไอ้คุณครูบาอาจารย์
อืม
อ่ะ
แล้วพ่อจ่อยก็ถือซ้ำนี่ครับ
อืม
ผู้ใดถือคือพ่อจ่อยนี่คนผู้นั้นสิเฮงๆครับ
โอ
อ่ะ
้
ร่ำๆรวยๆครับ
โอ้ผู้นั้นที่เจริญรุ่งเรือง
อื
แม่นครับ
อืม
ม
ถือพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมครับ
อืม
บ่ต้องไปเฮ็ดแนวอื่นหรอกครับ
อ
อืมื
ม
ให้ยึดเหนี่ยวไว้
พ่อจ่อยก็บ่เคยเห็นพ่อจ่อยก็ถือว่าพ่อจ่อยก็ถือว่าพ่อจ่อยดังคักอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าพ่อจ่อยก็ไปซ่องเบิ่งหยังบ่เห็นจักอย่าง
เออ
อืม
เออ
ไม่เห็นแต่ดีแล้วพ่อ
อ่ะ
เออ
อืม
ไปซ่องเบิ่งจักอย่างครับ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพ่อจ่อยก็เห็นหลายเนาะ
เออ
เห็นหลายไปซ่อง พ่อจ่อยก็หัวอยู่ครับ
เออ
เออ
เอาก็ก็ก็แล้วแต่ผู้ซ่องเห็นเนาะ
อ่า
เออแมนแมนเออ
ว่าหัน
เออ
พ่อจ่อยก็หัวอยู่โอ้ยเจ้าพ่อจ่อยก็หกสิบ
แห่งว่าเลขฝันนี่ให้กดล่อไว้ทีเดียวนี่
กดรอไว้ครับ
โอ้
เพราะพ่อจ้อยเนี่ย
ให้ไป หาลอตเตอรี่ก่อนนี่
เออ
พ่อจ้อยยังบ่ได้
เก้าห้าเก้านี่
เออ
ซื้อเลขอยู่ครับ
เออ
โอ
พ่อจ้อยพ่อจ้อย้
เออ
ให้ไปหาเก้าห้าเก้าไว้ซะก่อนลอตเตอรี่เพิ่นวางแผงไป
ยังบ่ได้ซื้อ แมนครับ พ่อจ้อยแม่นเอาไปหลายตัวแม่นออกไปหลายตัวพ่อจ้อยก็ให้ลงทุนแค่ตัวเดียวหาง
อืม อืม
เออ
เดียว
อืม
เออ
หาเก้าเม็ด
อืม
เออ
เดียวเลย
หาเก้าเม็ดเดียวครับ
โอ้
อืม
อืม
เพราะว่าต้องไป
ไปหาไว้ไปหาไว้ลอตเตอรี่เพิ่นวางไปนี่
ต้องไปหาไว้ครับต้องไป
อ่า
เออ
หาไว้
หาไว้แต่ต่องวดนี่แล้วเนาะพ่อ
แมน
เฝ้าเอาเด้อรถ
เพราะว่าหนึ่งเด้ออย่าสิว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเด้อพ่อจ้อยคือจังเทียคือจังเว้าเล่นนี่ดิ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเลขออกอีหลี
อืม
อืม
คันว่าออกอีหลีออกหลด
อืม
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 แต่เลขฝันนี่พ่อจ้อยกล้าพลันเลย
โอ
โอ้
้
ครับ
ติด
อืม
อืม
อยู่ขิงนิ่ง
อยู่อีกติ่งพี่น้อง
อยู่ยิงติ่ง
เออ สำหรับเลขฝันกดล่อไว้
นะ
อืม
กดล่อไว้ครับ
เออแปลว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอหยังก่อนนี่เลข
อ่า
เสียน
เลขเสียนพระ
เรียกเสียนพาครับ
โอ
พ่อจ้อยสิปล่อยประมาณ
้
ขั้นผู้ใดอยากมาก็สิประมาณวันที่ แปด
อืม
ที่แปดที่เก้า
โอ้ โอ้เลขฝันเนี่ย
อ่า
แมนครับพ่อจ้อยสิไปปล่อยช่วงนั้น
อืม
อ่า
อืม
อืม
ดึงให้ เอฟ ซี รอโดนก็โอ้ยบักฮาหัวล้านมันคือบ่คือเก่า
อืม
เออ
อ่า
มันคือจังมาดหลายแท้บาทนี่
เออ
อ่า
เออ
มันคือขี้เกียจหลายแท้ปีนี้พันว่าอีกยากอีกจังซี่ละ
เออ เอ อ
เออ
เออ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่สิปล่อยพวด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 เลยจังซี่ละ
เออ
เออ
เออเออ
หนึ่งพ่อจ้อยก็มาเสียเสียนวางเจ้ามือขึ้นเอาเงินขึ้น
อ่า
อืม
ก็เลยให้เจ้ามือล่อคือกันกดล่อคือกัน
อืม
เออ
เออ
ก็เจ้ามือ
ก็เออ
โอ้
ก็ได้
จะ
กดจับมือกับกดล้อ
เออเจ้าเออเจ้ามือนี่กดรอเลยเออ
เออ ล้อว่าสิเป็นตัวไหนติ
เจ้ามือ เจ้ามือก็กดล่อคือกันครับ
เอ้า
เออ
พอ
ฮะ
แม่ห้างนั่งใหม่กับกดล้อแล้วกันตัวนี้
กดล่อคือกันครับ กันอดบ่ได้ก็โทรมาหาพ่อจ้อยครับ
โอ
เออ
อดบ่ได้ครั้บ
เดี๋ยวสิสงเคราะห์ให้วะติ
เออ เออเออ
เออ
โอ้โธ
พ่อจ้อยก็สิบอกไปว่าพ่อจ้อยตีตัวนี้มันแม่นบ่จังซี่
อ่า
เอออยู่จริง
โอ
เออสำหรั้บเลขฝัน
ๆแม่นอยู่จริงๆถือแล้ว
เออ โอ
ถึกแล้ว
้
ถือคักๆ
แต่ว่าเลขฝันนี่ไปเปยเอาไว้อยู่ในนี่แหละเป็นบ่
อิงติ่ง
โอ
อิงติ้ง
อิงติ่งครับ เอฟซี
เออโธ
ครับผม
อิงติ่งกระจังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิขี้คุยบ่
อ่า
เออ
เออ
พ่อจ้อยกล้าพลันครับ
อ่า
เออ
เมื่อวันเพ็ญสิบห้าค่ำครับ
เออ
อ่า
เอา
มา
อ่ะที่ว่าฝันน่ะที่พอ
แมนครับ
อืม อืม
อืม
มาครับมาผู้ใดอยากร่ำอยากรวยน้ำพ่อจ้อยครับ
อ่า
อืม
โอ้
กระจังเถอะเบิ่งกระจังกระ
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิป
เออ
จังเถอะเบิ่งว่า เอา พัดสิว่าพ่อจ้อยว่าเอามันเป็นบ้าบ่
เออ
อืม
อ่า
อืม
มันคือปล่อยจังซี่
อืม
เออ
เออ
หันนา
อืมอืม
อันละ
อ่า
มันสีแมนบ่แมนเขาก็พิจารณาน้ำความฝันเด้อ
เออ
อื
พ่อจ้อยสิบอก
ม
อืม
เออให้พิจารณาน้ำความฝัน
อืม
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ฝันแม่นฝันชิวอีหลีครับ
อืม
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 อืม คือซ้ำกับละมั่งใบหนึ่งแล้วมันคือบ่ว่าสิบหกสิเด้
เออ
อืม
<laughs> มันเอามาให้พ่อจ้อยเนี่ย
อ่า
เออ
ซ้ำใบหนึ่ง
เออ
อ่า
เอามาให้พ่อจ้อยพ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดครับ
โอ
เออ
พ่อจ้อยจังค่อยยินคักบันนั่นครับ
้
โอ
อื
อ่า
้
ม
พ่อจ้อยก็ต้องไปน้ำแม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นว่า
อืม
ปลานี่อาจสิมาตัวก็ได้
อืม
เออ
แม่นความเพิ่นอีหลีครับ
อืม
อืม
ปลานี่มาตัวครับ
เออ
อืม
ของเพิ่นนี่คันแม่นเพิ่นเอาหกใส่นี่ติ เต็มเต็มครับ
อืม
อันนี้เป็นเก้าผมก็
เออ
ซื้อได้อยู่แต่ว่าซื้อได้บ่หลายครับ
อืม
ศูนย์หกครับ
เออ
อ่ะ
อ่าก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าได้
อืม
โตสิบหกนี่เต็มเต็ม
ปู
โอ
อื้ ม
เต็มเต็มเยียดเยียด
อืม
ว่าโต
อืม บ่ต้องว่าได้ถือหน่อยถือหลายดอกถือพ่อได้ซื้อปลากระป๋องกับปลา
อืม
เออ
ขี้โกกินปลาทูเข้มกินนี่
เออ
เออ
ได้หลายปีอยู่ครับ
เออ
โอ้หลายปีเลย
เออได้หลายปีครับ
กินบ่มีหมดหลายปี
ปาด
กินบ่มีเบิดครับ
เออ
อ่า
น้ำปลาผงชูรสมื้อนั่นล่ะพ่อจ้อยต้องการแบบนั้นครับ
อืม
เออ
เออ
พ่อจ้อยบ่ต้องการแบบใด
อืม
คันเฮาว่าถือหลายก็โอ๊ยมันขี้คุยไรจังซั่นจัง
เออ
เออ
ซี่มันคือบ่ซื้อรถขี่เนี่ย
เออ
เออ
เอา ซื้อรถขี่มันก็คันขี่ไปหนองหานจังซี่มันก็เตือบร้อยนึงบ่ได้คือมอไซค์ดิ
เออ
เออ
คันเฮาแล่นออกไปมันเสียเลยได้ห้าร้อย
เออแมนแมนแมนเออ
เออ
เออบัดเฮาเสียเงินใส่มาเติมน้ำมันก็รอกระเดียแท้
เออ
น่า
คนพุ่งเสียงขี่รถดูบัดนี่
อ่า
เออ
ตอนนี้ยังเก็บไว้ในแล้วอยู่แล้วพอ
เออ
บัดนี้แต่ผู้สาวมาเอาก็บ่แห้ง
โอ้
เออแจกสะแจกไส้
อ้าว
แจกไส้แจกไส้
อ้าวครับ
เออ
เอาเด้อ
เออ
อ่าขอบ
เก้าห้าเก้าห้าเก้าเม็ดเดียว
อ้าว
ฟังคักๆพี่น้อง
โท
ยมไส้ครับ เอฟ ซีครับผมอืม
อืม
อ่า
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกคือพ่อจ้อยว่าบ่ครับ
อืม
ห้าเก้าตัวเดียวเม็ดเดียว
เออ
โคโล
โอโล
อืม
อืม
พ่อจ้อยต้องเว้าจังซี่